โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน map Obby กันอีกแล้วนะครับ แต่ Obby นี้เป็น Obby ที่ เป็นการ limit การกระโดดครับผม ซึ่ง Obby นี้มีชื่อว่า Limit Jump Obby นะครับผม เป็นการจำกัดการกระโดดนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน นี่สามารถดูเพื่อนได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันอันนี้โอ้มีแกล้งเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> แต่เราไม่มี Robux ไง Welcome มา แรกอันนี้ยังไม่มีการกระโดดนะเพราะยังง่ายอยู่ โอเค ไปต่อเรื่อยๆยังไม่มีการกระโดด เพราะว่ายังไม่ต้องใช้การกระโดด จัมยังศูนย์เห็นไหมจัมมันยังศูนย์อยู่ ยังไม่มีการกระโดด เราก็ไปต่อเรื่อยๆ อันนี้รอ เอ้า เอาใหม่เดี๋ยว เดินไป เอ้าเฮ้ย ยังไม่ยากอู้ กระโดด มีอุ้ย เสือตก โอ้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วไปต่อเรื่อยๆฮะ โอ้นี่ มีจัมมาแล้วหนึ่ง เราต้องใช้การจำ เราต้องใช้การจำแล้วนะเอ้ยมาต้องใช้การจำแล้ว แต่มีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น โอเคอันนี้ก็หนึ่งโดดไป ยังง่ายอยู่ อันนี้ก็หนึ่ง เหมือนพื้นที่นี้จะเป็นหนึ่ง limit แค่หนึ่งจำทางเร็วเกือบไป โอ้พื้นที่สีเขียวอ่อนแล้ว โอ้ limit jump สอง กระโดดสองครั้ง โอเค อันนี้ต้องกระโดดไหม อ๋อโอเค ลงบันไดแล้วก็อันนี้ก็กระโดดโอเคกระโดด พอดี อันนี้สองครั้ง ดูตรงนี้หนืด ตรงนี้ด้วยอีกครั้งนึงโอเค ไปโอ้โหอันนี้ กระโดดตรงนี้ แล้วก็อ้อมอันนี้ คุณผู้หญิงไปเร็วๆอ้อมไปชิบ ขึ้นไปกระโดดอึ๊บ เรียบร้อยตรงนี้เดินไป แล้วก็กระโดดตรงนี้ เดินไปกระโดด เดินเอ้ย ทำไมไม่ขึ้นไปฮะ ทำไมถึงไม่ขึ้นไปพื้นที่สีเหลืองข้างหน้า โอ้ตรงนี้โอ้ เดี๋ยวโอเค โอ้ตรงนี้ limit 3 jump โอเค กระโดดได้3ทีเท่านั้นต้องคิดวิเคราะห์ดีๆโอ้ย ไม่ถึงไงนึกว่าจะถึง ตรงนี้ กระโดด กระโดด ไม่พอ จัมไม่พอโอเคตรงนี้ลงไป ตรงนี้ลงไปธรรมดากระโดดไปกระโดดไป ไม่ยากไม่ยาก แต่ต้องเอ้ย มันต้องคิดดีๆแบบนี้เพราะว่ามัน limit การ jump เราจะโดดแบบฟุ่มเฟือยไม่ได้สีส้ม อันนี้เดินไปแบบง่ายๆเลย เรียบร้อยถึงสีส้มแล้ว เป็นระดับแบบ hard สีส้ม อ่ะ อันนี้ขึ้นไป บันไดมีตรงนี้อ่ะ แล้วก็กระโดดไปงี้ กระโดดไปงี้ อ๋ออันนี้ limit แค่4 jump เฮ้ยตรงนี้มันทำยังไงเนี่ย เฮ้ยทำยังไงเนาะ ไปไม่ได้ต้องกระโดดไปอย่างนี้แหละ แล้วขึ้นบันไดไปแล้วก็ ลงข้างล่าง มันนี่ก็ขึ้นไม่ได้ กระโดด มาอย่างนี้ มันไม่พออ่ะ ไม่พอ ไม่พอไม่พอ รู้แหละ อ่ะขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็เปิดปุ่ม กดไปแล้วก็ลงเฉียงๆข้างล่าง ตก เอาใหม่ ไปอย่างนี้ โอเคปีนบันไดไปแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างแล้วก็เฉียงๆลงไปอย่างนี้ แล้วก็ปีนบันไดขึ้นมาใหม่ เอาให้ทันแล้วก็โอเค โอ้โหนี่ไงแล้วก็จัมป์มันก็จะพอ โอเค อันนี้มีให้กระโดดเหมือนกัน อันนี้กระโดดไปทำอะไร อ๋อเปิดปุ่ม นี่ไง25 วิรีบกลับ เร็ว อึบ ชึบ ชึบโอเค ไป ค่อยๆ อย่ารีบอย่ารีบ โอเค อันนี้ กระโดด กระโดดไปตรงนี้ แล้วก็อ้อมมา แล้วก็ กระโดดข้ามไป โอเคง่ายๆ อันนี้ไปเลยตัวไป โอเค อันนี้เหรอโอ้โห นะ อ่ะ อันนี้ต้องถอยหลังขึ้นมาข้างบน โอ้ยตกฮึบฮึบฮึบ เอาขึ้นไป โอเค อันนี้ อันนี้ เอาไปข้างหน้าเลยกันอย่างนี้มันจะได้ไม่ร่วง โอเคโอ้กว่าจะผ่าน เอ้า อ๋อโอเครู้แล้วอันนี้ ชึบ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 โอ้โห ต้องค่อยๆ เอ้ย โอ้ โอ้โอ้รอบเดียวผ่าน สีแดงแล้ว difficult แล้วแบบความยากมากๆ อันนี้เอ้ย อะไรอ่ะ แต่มันกระโดดไม่ได้มันก็เสียจำเดทีเนี้ย เอ้า กระโดด เป็นงุ้น แล้วก็ อ้อม อ้อมโอเคแล้วก็ขึ้นไปบันได อ่ะฮะแล้วก็มาอย่างนี้โอเค จุดนี้มี5 limit แค่5อันนี้ต้องกระโดดตามรู ฮึบอ้า อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้กันดีกว่านะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะมันนานแล้ว โหยากมากยากมากจริง